สวัสดีนักเรียนโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับแปดถึงห้าทับสิบนะครับ วันนี้อยู่กับผมคุณครูศุวัชรกัณต์ กันทะตาหรือครูฟุ้งนั่นเองรับผิดชอบสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยสำหรับรหัสวิชาก็คือ สสาม สองหนึ่งศูนย์สาม นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะเรียนรู้ในช่วงของวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ครูก็มีขั้นตอนในการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ
สำหรับขั้นตอนการเตรียมตัวเรียนออนไลน์ในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย มี สอง ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยจำนวน ยี่สิบ ข้อครับ และขั้นตอนที่ สอง ให้นักเรียนดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนดังนี้ครับ หนึ่ง ใบความรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เวลาและการนับศักราช สอง ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เวลาและการนับศักราช ซึ่งแบบทดสอบก่อนเรียนและเอกสารประกอบการเรียน ครูได้จัดเตรียมไว้ใน Google Classroom ครับ สำหรับเนื้อหาในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทย ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ เวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทย สามารถแบ่งได้เป็นสองเรื่องดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่ง เวลาและการนับศักราช เรื่องที่สอง ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทยครับ ซึ่งชั่วโมงนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเวลาและการนับศักราช สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เรื่องเวลาและยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไทย ข้อที่หนึ่ง นักเรียนอธิบายการกำหนดเวลา ยุคสมัย การนับและการเทียบศักราชในประวัติศาสตร์ไทยได้ครับ และข้อที่สอง นักเรียนสามารถศึกษาและเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆในประวัติศาสตร์ไทยได้ และข้อที่สามนะครับ นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการกำหนดเวลา ยุคสมัย การนับและการเทียบศักราชในประวัติศาสตร์ไทยได้ครับ อ่า ก่อนอื่นที่ครูจะพานักเรียนเข้าสู่เนื้อหานะครับ ครูมีคำถามชวนคิดมาถามนักเรียนนะครับ อ่า คำถามของครูคือ สิ่งใดในโลกนี้ที่เมื่อผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ คิดออกไหมครับ อ่า คำตอบที่ถูกต้องของครูก็คือเวลานะครับ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาทุกวันนี้หากมันผ่านไปในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้นะครับ มนุษย์เราเนี่ยอยู่ภายใต้เงื่อนไขของเวลามาโดยตลอดนะครับ แต่การที่มนุษย์สามารถสื่อสารเรื่องเวลากันได้เนี่ยก็เพราะมนุษย์มีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการบอกเวลาที่ตรงกันครับ มนุษย์ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ยมีความฉลาดนะครับ มีการกำหนดวันเวลาจากสิ่งที่เขาเห็นในธรรมชาตินะครับ ก็คือ การขึ้นลงของดวงอาทิตย์นับเป็นหนึ่งวันนะครับ การเกิดเงาบนดวงจันทร์จากที่ดวงจันทร์มืดสนิทนะครับ จนถึงสว่างเต็มดวงเนี่ยใช้ระยะเวลา สิบห้า วัน และในทางกลับกันนะครับ จากที่สว่างเต็มดวงไปสู่มืดสนิทก็ใช้เวลาอีก สิบห้า วันครับ ซึ่งทำให้เกิดเป็นการกำหนดเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ และก็ในเวลา หนึ่ง ปีก็อาศัยการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะครับในหนึ่งรอบ นะครับทำให้มีการสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับ เช่น นาฬิกา นาฬิกาแดดนะครับ นาฬิกาน้ำนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนาฬิกาในยุคโบราณนะครับ ก็คืออันแรกเลยนะครับ ภาพแรกก็คือนาฬิกาแดดครับ นาฬิกาแดดเนี่ยเป็นวิทยาการนะครับของสิ่งประดิษฐ์ในการบอกเวลาของชาวซูเมเรียนนะครับ ตลอดจนถึงอันที่สองนะครับคือนาฬิกาน้ำนาฬิกาน้ำเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับของสมัยกรีกโรมันนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ครูมีคำถามชวนคิด อ่าคำถามชวนคิดของครูคือการนับเวลาในประวัติศาสตร์ไทยมีความสำคัญอย่างไร อ่าลองวิเคราะห์ตามคำถามดูนะครับ นักเรียนคงได้คำตอบแล้วนะครับ สำหรับความสำคัญของการนับเวลาทางประวัติศาสตร์ไทยนะครับ มีความสำคัญดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือทำให้จัดลำดับของความคิดได้ถูกต้องนะครับ การสร้างองค์ความรู้กระบวนการคิดที่เป็นลำดับขั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ และใช้ในการศึกษารายละเอียดประวัติศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนที่สองก็คือเห็นความสำคัญของอดีต ปัจจุบันและอนาคต นอกจากลำดับความคิดของเหตุการณ์ต่างๆได้แล้วนั้นนะครับ การนับเวลาทางประวัติศาสตร์ไทยยังช่วยให้ผู้ศึกษา ประวัติศาสตร์ไทยนะครับ เล็งเห็นความสำคัญของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยสามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ถึงเหตุการณ์ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้อีกด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ว่า เหตุการณ์ไหนเกิดก่อน เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นทีหลัง เพื่อเรียนรู้บทเรียนนะครับ แล้วก็สามารถรับมือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้เช่นกันนะครับ คำถามชวนคิดข้อต่อไปนะครับ การนับเวลาและการเทียบศักราชแบ่งเป็นกี่ลักษณะ ใครพอตอบได้บ้างครับ ครับสำหรับการนับเวลาและการเทียบศักราชนะครับ นักประวัติศาสตร์สามารถแบ่งได้เป็นสองลักษณะนะครับ ก็คือการนับเวลาแบบไทยและก็แบบสากลนั่นเองนะครับสำหรับแบบไทยก็มีอยู่สี่ประเภทสี่รูปแบบด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือแบบพุทธศักราชนะครับ หรือพศ แบบที่สองก็คือแบบมหาศักราชหรือมศ แบบที่สามคือจุลศักราชหรือจศ แบบที่สี่รัตนโกสินทร์ศกหรือรศครับ และนอกจากนี้ในส่วนของแบบสากลนะครับ ก็มีอยู่สองรูปแบบก็คือ หนึ่ง แบบคริสต์ศักราชหรือคศนะครับ ส่วนแบบที่สองก็คือฮิจเราะห์ศักราชหรือฮศนั่นเอง เริ่มต้นที่การนับเวลาและการเทียบศักราชแบบไทยนะครับ รูปแบบที่หนึ่งก็คือพุทธศักราช ใช้แพร่หลายในประเทศที่ประชาชนนับถือพระพุทธศาสนา เช่นไทย ลาว พม่า กัมพูชานะครับ โดยไทยริเริ่มใช้พศเนี่ยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ และก็มีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งในสมัยรัชกาลที่หกเป็นต้นมานั่นเองนะครับ การนับศักราชแบบพุทธศักราชในประเทศไทยนั้นนะครับ เริ่มนับพศหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้านะครับเสด็จปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี ส่วนศรีลังกาพม่าลาวและกัมพูชานะครับ นับมากกว่าเราหนึ่งปี คือเริ่มนับทันทีเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ ปรินิพพานในปีนั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไทยศรีลังกาพม่าลาวกัมพูชานะครับ มีการนับที่ไม่เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการนับรูปแบบพุทธศักราช ข้อที่หนึ่งนะครับ การนับพุทธศักราช ระหว่างไทยกับพม่าเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ ข้อที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีนี้นะครับ ในประเทศไทย และประเทศศรีลังกาตรงกับพุทธศักราชใดนะครับ อย่าลืมนะครับ เขียนคำถามและก็คำตอบลงในช่องว่างในใบความรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ครูกำหนดให้ด้วยนะครับ สำหรับการนับเวลาและการเทียบศักราชแบบไทยรูปแบบที่สองนะครับ ก็คือการนับแบบมหาศักราชนั่นเอง มหาศักราชเริ่มต้นที่อินเดียนะครับ ก็คือพระเจ้ากนิษกะแห่งสกะราชวงศ์ของอินเดียนะครับ มีชัยชนะพระองค์จึงทรงดำรินะครับ นับศักราชของแบบพระองค์ขึ้นก็คือมหาศักราชขึ้นนะครับ แล้วก็ผลก็คือมหาศักราชนี้ได้เผยแพร่ไปยังดินแดนต่างๆ ที่ได้รับอารยธรรมของอินเดียนะครับ รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรานั่นเองก็คือ ไทยนะครับ มหาศักราชพบมากในจารึกสุโขทัย และก็จารึกในดินแดนไทยรุ่นแรกๆนั่นเองนะครับสำหรับการเปรียบเทียบศักราชแบบมหาศักราชก็คือ มหาศักราชเท่ากับพศนะครับ ลบด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือหากเราอยากทราบพศก็คือ มหาศักราชบวกด้วย หกร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ บันทึกคำถามทบทวนความเข้าใจการนับศักราชแบบมหาศักราชนะครับ แล้วก็ตอบคำถามในช่องว่างที่ครูกำหนดให้ด้วยนะครับสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการนับรูปแบบมหาศักราชข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คืออาณาจักรไทยได้รับอิทธิพลในการนับมหาศักราชหรือมศเนี่ยจากอารยธรรมของชนชาติใดครับ ข้อที่สองนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับมหาศักราชที่เท่าไหร่ครับ สำหรับการนับศักราชแบบไทยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการนับแบบจุลศักราชซึ่งรับเข้ามาผ่านทางล้านนาโดยสันนิษฐานว่าน่าจะตั้งขึ้นในปีที่กษัตริย์ประยูนะครับขึ้นครองราชย์และใช้สืบต่อกันมาจนถึงอาณาจักรพุกาม สำหรับอยุธยาของเรานะครับรับศักราชนี้มาเหมือนกันนะครับโดยเชื่อว่าเป็นศักราชของชาวพม่า ถูกนำมาเผยแพร่นะครับทั้งในอาณาจักรล้านนาและก็อาณาจักรสุโขทัยสมัยหลังนะครับและก็อาณาจักรอยุธยาเราใช้จุลศักราชจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับจึงได้เปลี่ยนรูปแบบของการใช้ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการคำนวณนะครับเทียบศักราชก็คือจุลศักราชนะครับบวกด้วยหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเราจะทราบพศครับ แล้วก็หากอยากทราบจุลศักราชที่เท่าไหร่ก็คือพศลบด้วยหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนั่นเองครับ มาต่อกันเลยนะครับสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการนับศักราชแบบจุลศักราชนะครับก็มีอยู่สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งคือจุลศักราชหรือจศเนี่ยเป็นการนับศักราชแบบอารยธรรมชนชาติใดนะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือพุทธศักราชหรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตรงกับจุลศักราชที่เท่าไหร่ นะครับ ครับสำหรับการนับศักราชแบบไทยแบบสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นศักราชที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับทรงมีพระราชดำริขึ้นและทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะครับให้ใช้ในกลางและสมัยของพระองค์นั่นเองก็คือการนับแบบรัตนโกสินทร์ศกนะครับซึ่งเริ่มนับเมื่อไหร่เริ่มนับเมื่อ ในวันสถาปนานะครับกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีคือสองสามสองห้านั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับการคำนวณก็คือหลังจากพุทธศักราชเป็นเวลา สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ปีนะครับสำหรับการนับแบบรัตนโกสินทร์ศกนี้ถูกยกเลิกนะครับในสมัยรัชกาลที่หก นั่นเองนะครับ แล้วก็การคำนวณแบบรัตนโกสินทร์ศกนะครับหากเราอยากทราบพศก็คือรัตนโกสินทร์ศกบวกด้วยสองสามสองสี่นะครับหากเราอยากรู้ว่าอยู่ในรัตนโกสินทร์ศกที่เท่าไหร่ก็พศลบด้วยสองสามสองสี่นะครับ ต่อไปนะครับก็คำถามทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการนับศักราช ไทยแบบรัตนโกสินทร์ศกนะครับก็มีอยู่สองข้อคือรัตนโกสินทร์ศก ที่หนึ่งตรงกับพุทธศักราชหรือพศที่เท่าไหร่นะครับข้อที่สองก็คือพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามตรงกับรัตนโกสินทร์ศกที่เท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับทบทวนการนับศักราชแบบไทยอีกครั้งนะครับเริ่มที่หนึ่งก็คือพุทธศักราชนะครับที่สองก็คือมหาศักราชอันที่สามก็คือจุลศักราชแล้วก็อันที่สี่ก็คือรัตนโกสินทร์ศกนั่นเองนะครับเราก็ไปต่อที่การนับเวลาและการเทียบศักราชแบบสากลกันเลยนะครับเริ่มที่คริสตศักราชครับหรือคศ เรียกง่ายๆว่าปีของพระเยซูคริสต์นะครับ ซึ่งนิยมใช้ทั่วไปโดยเฉพาะประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่เป็นคริสตศาสนิกชน หรือผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ ซึ่งเริ่มนับเมื่อศักราชที่หนึ่งนะครับ ก็คือพระเยซูประสูตินั่นเองนะครับ สำหรับการนับศักราชแบบคริสต์ศักราชนะครับ ยังมีการกำหนดช่วงการนับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเกิดก่อนพระเยซูจะถือกำเนิดนะครับ เขาเรียกว่าก่อนคริสตกาลนั่นเองนะครับ ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่เราจะพบได้ในหนังสือประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับสำหรับการคำนวณคริสต์ศักราชนะครับ ก็คือใช้เลข ห้าสี่สาม นั่นเองนะครับ ห้าสี่สาม หากเราอยากทราบคริสต์ศักราชก็คือพศลบด้วย ห้าสี่สาม ครับ หากเราอยากทราบพศนะครับ ก็คือคริสต์ศักราชบวกด้วย ห้าสี่สาม นั่นเองครับสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการนับศักราชแบบคริสต์ศักราชมีดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง คริสต์ศักราชหรือคศนะครับ เริ่มนับเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สอง ประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ จะตรงกับคริสต์ศักราชที่เท่าไหร่สำหรับการนับศักราชแบบสากลแบบที่สองนะครับ ก็คือแบบฮิจเราะห์ศักราช เริ่มนับตั้งแต่ท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับ อพยพย้ายชาวมุสลิมนะครับ หนีการล่าของพวกนอกศาสนานะครับ จากนครเมกกะสู่นครเมดินะนั่นเองนะครับ ซึ่งการนับศักราชแบบฮิจเราะห์ศักราชนะครับ นักเรียนก็สามารถเทียบศักราชได้โดยหากเราอยากทราบพศนะครับ ก็คือฮิจเราะห์ศักราชบวกด้วย หนึ่งหนึ่งสองสอง นะครับ จะเท่ากับพศ แต่หากเราอยากทราบฮิจเราะห์ศักราชก็คือเอาพศลบด้วย หนึ่งหนึ่งสองสอง นั่นเองนะครับสำหรับคำถามทบทวนความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการนับศักราชสากลรูปแบบสุดท้ายนะครับ เริ่มข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือฮิจเราะห์ศักราชเป็นศักราชของผู้นับถือศาสนาใดครับ และข้อที่สอง ประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับฮิจเราะห์ศักราชที่เท่าไหร่ครับ นอกจากนี้นะครับ ครูยังมีเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับการนับเวลาและการเทียบศักราชอีกรูปแบบที่เราได้ยินคุ้นหูนะครับ ก็คือการนับตามสุริยคติและจันทรคตินะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ การนับตามสุริยคติก็คือตามปฏิทินทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบนะครับ ก็คือยึดพระอาทิตย์เป็นหลัก สำหรับอีกอันหนึ่งก็คือแบบจันทรคติก็คือยึดพระจันทร์เป็นหลักครับ เช่น ขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ แรมหนึ่งค่ำแรมสิบห้าค่ำนะครับ สำหรับจันทรคตินะครับ ก็มีศักราชอยู่หนึ่งศักราชนะครับ ที่นับแบบจันทรคติก็คือตามปฏิทินของชาวอิสลามนะครับ หรือฮิจเราะห์ศักราชนั่นเองนะครับ และอีกเกร็ดความรู้นะครับที่นักเรียนจะได้ยินบ่อยก็คือการบอกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เป็นช่วงเวลานะครับ เช่น ทศวรรษก็คือ สิบ ปีนะครับ เราพบได้ส่วนใหญ่ในคริสต์ศักราชนั่นเองนะครับ เช่น ทศวรรษที่ สองพัน ก็คือช่วงระยะเวลานะครับ สองพัน ถึง สองพันเก้า แล้วก็ทศวรรษที่ สามพัน ก็คือช่วงระยะเวลา สามพัน ถึง สามพันเก้า นั่นเองนะครับ อีกช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยเช่นกันนะครับ ก็คือศตวรรษ ศตวรรษเนี่ยคือระยะเวลา หนึ่งร้อย ปีนะครับ ใช้ได้ทั้งคริสต์ศักราชและพุทธศักราชนะครับ เช่น พุทธศักราช พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ พศสองพันสี่ร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อย นะครับ หรือหากเราอยากรู้ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับพุทธศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งคำตอบก็คือพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก นะครับ ส่วนในคริสต์ศักราชที่ ยี่สิบ ตรงกับคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นการบอกช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้ยินบ่อยนะครับ ก็คือช่วงเวลาแบบพันปี หรือที่เรียกว่าสหัสวรรษนะครับ เช่นสหัสวรรษสหัสวรรษที่สามนะครับ ก็คือพศสองพันหนึ่งถึง สามพัน นั่นเองนะครับ และท้ายนี้นะครับ ครูได้สรุปไทม์ไลน์เทียบกันนับศักราชแบบพุทธศักราชกับแบบอื่นๆนะครับ ให้นักเรียนรู้แล้วก็ลองศึกษาดูนะครับ นอกจากนี้นะครับ ครูยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้นักเรียนจำได้ขึ้นใจนะครับ แล้วก็ใช้การจำแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือพี่คิดมากฮอดแจ้งเลยนะครับ อันนี้คือการเรียงศักราชไหนแก่สุดไหนอ่อนสุดนั่นเองนะครับ ลองเอาไปท่องดูนะครับ อย่าลืมนะครับ หลักเกณฑ์การเปรียบเทียบศักราชง่ายๆ ด้านซ้ายศักราชอื่นเทียบให้เป็นพศนะครับ ส่วนด้านขวาก็คือพศลบด้วยตัวเลขการเทียบศักราชในแต่ละศักราชนะครับ ซึ่งใช้หลักการบวกลบแบบง่ายๆ แล้วก็นักเรียนสามารถพลิกแพลงเกณฑ์ได้ไม่ยากนะครับ ท้ายนี้อย่าลืมทบทวนในใบความรู้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ตามเอกสารประกอบการสอนออนไลน์ด้วยนะครับ
นะครับ สำหรับวันนี้นั้นนะครับครูก็เน้นย้ำนักเรียนนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนแล้วก็การทำใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับสำหรับนักเรียนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อครูนะครับสามารถติดต่อครูผ่านช่องทางในส่วนของ ไลน์ นะครับแล้วก็ในส่วนของ Gmail ของครูนั่นเองนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เราจะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปวันนี้สวัสดีครับ